น้ำล้างนี่มองมองกล้องมองกล้องมา มันดูมา
หนูยืนคุย
คุยเสร็จก็
ไอ้พูดว่าไง
ผมก็เหมือนกับว่าเขาอะฮะ
ดื้อดื้อ
ดื้อ
อะไรประมาณนั้นครับ
อ่า
สาดนั้นถูกเลยเลือดออกเลยสาดเลยไหม
ไม่ออกครับ ผม
มา
ก็คือมัดแบบไม่ไม่ได้แน่น
มัดแบบไม่แน่น
ไม่แน่นหนาอะไรมาก
คือไม่ตั้งใจย้ายตาย
คือจะไม่ให้ตายอยู่
แต่ใจอ่อนอยู่แล้วเอาโอเคเพื่อ
ถือไว้เลย
ปล่อยนะ
อ่าเปิดเปิดเปิด ท่าทางไว้ก่อนทำท่าทางไว้ก่อนท่าทางทำท่าทางยกกระเป๋ามา ไอเห็นกระเป๋า
พนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนถ่ายถ่ายด้านนี้ดิไปถ่ายด้านนี้ไม่มีประโยชน์
อย่าอย่าดูขนาด
มันไม่ใช่คำว่าโหดครับ
อะไรนะ
มันไม่ใช่แค่โหดครับ
ยอดเข้าก่อนเลย
แค่โหดมันไม่ใช่คำสำหรับมัน มันต้องยิ่งกว่านั้น
เคยรู้จักเขามาก่อนใช่ไหมฮะ
เคยรู้จักครับ
นับถือกันดีอะไรกันดี
ผมไม่เคยนับถือเขาอยู่แล้วครับเขาเป็นคนที่ไม่เคยทำงานเคยทำการอะไรมายืมตังค์พ่อผมหลายรอบแล้ว
คือเขาเป็นเพื่อนกันรู้จักกันยังไงฮะเพื่อนเนี่ย ฮะ คือเขาเป็นเพื่อนกับพ่อเขารู้จักกันยังไงฮะ
รู้จักกันในวงเล่าครับ